เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ผู้ช่วยผู้ว่าการธุรกิจบำรุงรักษา พี่สุชิน สายสนธิ เข้าสักการะท้าวมหาพรหมและศาลตาศาลยาย ที่ฝ่ายโรงงานและอะไหล่สำนักงานหนองจอก โดยมีคณะผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย หลังจากนั้นได้ให้นโยบาย แนวทางในการดำเนินงาน และเข้าเยี่ยมชมภายในโรงงาน พร้อมทั้งทักทายพูดคุยกับผู้ปฏิบัติงานอย่างเป็นกันเอง เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจได้อย่างดีเยี่ยม ให้กับผู้ปฏิบัติงานเป็นอย่างมาก การเข้าพื้นที่สำนักงานหนองจอกครั้งนี้ ถือว่าเป็นครั้งแรก หลังจากได้รับตำแหน่งผู้ช่วยผู้ว่าการธุรกิจบำรุงรักษาของพี่สุชิน สายสนธิอีกด้วย